อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีพ่อครับผมสวัสดีครับมาเข้าเข้าเต็มเต็มเลยนะสี่ห้ากับสามเจ็ดนะพ่อ
เออว่าดี แต่ว่างวดนี้เรียกโอ้ยมันบ่ได้ยากดอกเรียกเรียก
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เรียกกันมา
ลูกเพิ่งได้มานี่งวดที่แล้วไม่ได้มาเขานะ
เรียกกันมาสี่กับเจ็ดเรียกว่านี่
งวดไหนครับ
งวดนี้แหละ
งวดนี้มาสี่กับเจ็ด
เรียกบนนี่มันเรียกล่างนี่
เล็กเล็กล่างมาตัวไหนพ่อ
เรียกล่างมาศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับ
นายยกยกไอ้งวดที่แล้วให้ดูหน่อยพ่อนี่เนี่ยอันตัวเนี้ย ยกให้ดูนะ โอ้
เวลางวดสุดท้ายยังอยู่นี่นี่
เดี๋ยวพ่อจับนิ่งๆก่อนพ่อ อืมทั้งสี่ห้าทั้งสามเจ็ดเลยเนาะ โอ้นี่นะครับผมพ่อ นี่นะ เอฟ ซี นะ อืมไหนให้ให้ลูกดูหน่อยครับ
หรือว่า
โอ
เอาส้มเจ้า
้ เอฟ ซี เขาก็ถามโอ้พ่อสมปอง ทำไมเดี๋ยวนี้จาก
มันบ่ได้อยู่
เซียนล่างเป็นเซียนบนละทีนี้
มันนั่น มันก็เฮาเฮาก็เรียกมาแต่โดนมันก็ เพิ่นว่าเรียกบนนี่มันก็มีวิธีจับคงจับง่ายของมันอยู่เด้อนะมันจับง่ายของมันอยู่เรียกมันบ่ผิดดอก
อืม ไหนจับให้ผมดูนะพ่อ จับให้ดูใหม่เดี๋ยวยกยกสูงๆนะพ่อนะ นี่บอกพ่อ โอ้หันมองกล้องนะ เออนั่นแหละโอ้ยคักเลยนะอีพ่อเนาะ
เรียกว่านี่มีสีอยู่แต่ว่าเรียก
ฮะ
ตัวกันกันมันเลขสี่นั่นแหละ
กันมายังกันมายัง
แต่ว่าเออแต่ว่าแต่ว่าแต่มันที่เป็นหลักใดดิ คิดว่าเลขนี่ต้องเป็นเลขสี่แน่ๆเลขมัน
ครับ
เออมันหนึ่งนี่ดันเสียหาเนี่ยสี่กับหาเลขหาแล้วว่าแต่ก็วันหนึ่ง
อืมไหนขอดูหน่อยพ่อ งวดนี้มาสี่กับอะไรนะ
สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ด เอาพ่อทำให้ดูสดๆดูพ่อเอา
เอามาดูเอามาดูมาดู
เอาปากกาพ่อ เนี่ยของพ่อเนี่ยเอา
โอ้ยมัน คันเฮาดี เอาเบิดมันก็ถืออยู่แล้วว่าเพิ่นเอาจับเลขน่ะ
ครับ
เลขสองตัวนี่ละเลขจับออกมาเลขมีสี่กับเจ็ดนี่
ครับผม เอาพ่อเขียนเลยครับพ่อ ทำให้ดูแบบสดๆเลยนะพ่อเนาะ บนหรือล่างครับพ่อ
เดี๋ยวสิจับออกมาให้ เลขออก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 สี่ห้า สี่ห้าหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
ครับ
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ด
ให้พ่อได้เก่ง
หนึ่ง
ได้คำนวณก่อน นะครับ
สี่
งวดที่แล้วผมไม่ได้มานะ เอฟ ซี นะครับ
สองสี่ห้า เก้าแปดมันก็เลขตัวเก่า สอง สี่ ห้า เก้าแปด นี่เป็นมาสี่อะไรเนี่ย
ให้พ่อครับ
นะครับเอาเองเด้อเลขมันจับง่ายอยู่เด้
เอา ครับผมพ่อจับคู่ให้เลยพ่อ
เออ เลขมัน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 สิบ่ยากดอกเลข มันจับคู่เขาเอง แล้วเราก็ไปกาเอาเองเด้อตัดไปให้ซื่อ เลขมันมีหกสี่ มันมีสามสี่ มีแปดสี่ มันมีเลขสามคู่นี่แหละเพราะเลขศูนย์นี่มันมามันจะมาศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นี่ศูนย์นี่มันจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเลขล่าง ถ้ามันเป็นเลขล่างมันจะมาเลขมันจะมาเลขศูนย์มันเนี่ย มันมันเลขตัวบนบนนี่ จับเลขที่รถพวกนี้ว่ามักตัวนี้ก็ตั้งชื่อชื่อไม่ชี้มันถูกดเลข ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่เลขล่างมันจะมาเลขมันมีสามอย่างละสามคู่
ครับผม
ตัวนี้มันมาบนมันมามาบนเลขที่คันมาก็มาบนอยู่นั่นมันมันจะมาอยู่ท้ายหมู่ได้เลขมัน
สามตัวมีไหมพ่อ
สามตัวก็ได้ว่าหนึ่งนี่ก็บ่เขาเลขหมู่เขามาให้เอามาสองว่าซั่น
อืม
<laughs> เลขเลขว่า
แต่แต่ว่าถ้าเกิดเรามีหลักร้อยแม่นๆนี่สามารถมาประกบได้
เออเอาหลักร้อยมาบอกเขาเลยเลขที่ถามว่ามันเป็นหลักหน่วยพอดีทุกวันนี้ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเลขนี่เลขมาชี้แน่ๆแล้วเลขมันนี่
มาสี่
เออเลขมาชี้
สี่บนหรือล่างพ่อ
เลขมันเป็นเลขบนนี่เลขที่มันมาอยู่ล่างนี่เลขล่างก็คือมันเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง แต่ว่าเลขหนึ่งนี่มันเป็นเลขบุมันเข้ายากมันบ่บ่ค่อยอยู่
อืม ครับ
เลขน้อยเจ็ดนี่มันเลขล่าง พอเฮาจับตัวคูณมาอยู่สิ เลขมันน้อยเจ็ดกับหกสองตัวมันเฮี้ยงกัน
ครับ
เลขเลขมันนี่เป็นจังซี่ที่เพราะว่าเฮาเฮา เฮาเบิ่งเลขมันสิเป็นคู่ไผคู่มันจังซี่ล่ะเฮาก็หาวิธีจับเอา
อืม ครับผม
แต่ว่ามันมาออกแถวเดียวกันหมดทั้งสามตัวนี่
ครับ
เลขมันมีสามห้าเจ็ดมันออกนำกันทั้งหมดทั้งล่างมันมันเป็นได้ไปได้หมด
เอาไอ้สูตรพ่อนี่สูตรนี้จะเป็นสูตรบนหรือล่างครับ
เลขตัวนี้มันมีล่างตัวหนึ่งมีบนตัวหนึ่งนี่ส่วนมากมันสิติดบนคู่งวด
อ๋อสูตรนี้จะติดบนมากกว่า
เออเออมันสิติดบนทุกทุกงวดติดบ่ผิดจักเที่ย เว้นแต่ว่าเฮาสิจับคู่มันถือว่านั่นแต่ว่าสิเอาตัวเดียวนี่มันหนีบ่พ้นมือดอกเลข
โอ้ ครับ อืมถ้าตัวเดียวนี่คือหนีไม่พ้นเลย
เออ เลขว่าตัวเดียวนี่เอาตัวเดียวนี่
บนตัวไหนพ่อบนนี่
บนนี่มาสีแน่ๆเลขว่านี่
บนมาสี่
เออสีแน่ๆนอนอืม
อืมล่างละพ่อ
แต่อืมล่างแต่วันมามันจะมาศูนย์พอดีเลย
ล่างมาศูนย์บนมาสี่
เออเลขมันมาศูนย์อืม
เอาอยู่ป่ะพ่อ
อยู่เลขเพราะว่าเลขนี่บ่เคยหลุดมือจักเที่ย บ่หนึ่งเลขที่คำหาบอกหมู่ เขาว่าก็ว่าเลขมันบ่ออกกันว่ามันออกอยู่บ่มันบ่เคยออกจักเที่ยมันบ่เคยออกที่หาหาที่หรอกมันออกยากก็นี่
อื ม ครับ
ก็บอกอยู่ว่าเลขที่คำหาเรื่องหาตัวตวงเอาแต่ว่ากูนี่มักเลขสามหาเรียกว่าจังซี่นะ อืม
ไม่เคยหลุดมือสักเทียเลยบ่พ่อ
ถ้ามันบ่ออกสามห้ามันก็ออกหกห้านะเรียกคือว่านะ
อืม
มันไปออกสี่ห้านำกันนะแต่มันเลยจับพิรุธมันบ่ได้
ครับ
มันออกนำกันก็ได้แต่ว่างวดนี้มันบ่ออกสี่เจ็ดดอก มันบ่ออกสี่เจ็ดดอก
มันไม่มาด้วยกันเหรอพ่อ
มันก็ห่างๆดอกมันบ่ค่อยมาคุงวดนี่เรียก
อืม
มันบ่ค่อยมานำกันคุงวดนี่
แต่ว่ารอบเมื่อกี้สี่ห้านี่คือมันมาด้วยกัน
เออถ้าถ้ามันนำกันนี่มันสิเป็นจังซี่เพราะว่าเลขตัวนี้
ครับ
เลขหกกับเก้านี่ มันก็ต้องเป็นตัวหนึ่งของมันอยู่แล้วนะแต่ว่าปัญหาว่า เลขหกกับเก้าสองตัวนี่ มันสิเป็นหลักสิบให้เราบ่เดี๋ยวนี้ธรรมดา
ครับผม เอาพ่อวงกลมตัวเน้นให้ได้ไหมครับพ่อเน้นตัวไหนเผื่อ เอฟ ซี ทุนน้อยไหมพ่อ
บ่เพิ่นเน้นนี่มันมีสองตัวเด้
ครับ ไหนวงกลมเนี่ยพ่อ
บ่ต้องนั่นเด้อบ่ต้องคนนั่นดอกเพราะว่าเลขเลขเขาสิหมายหัวไว้นี่นะ
เออหมายหัวก็ได้เอา
มันมีสองคู่นี่ล่ะมันมีสามสี่กับหกสี่เลขเลขตัวนี้เน้น
ครับ บนหรือล่างพ่อ
เลขละเลขบนมันว่าแม่นเลขล่าง
เลขบน
เลขเลขล่างนี่ถ้าซื้อคันมักก็ต้องสิซื้อก็มักศูนย์ห้า เพราะว่าเลขอยู่นี่คันเป็นก็เป็นศูนย์ห้า
อืม
เลขเลขอยู่ล่างถ้าเป็นเป็นศูนย์ห้าเลขนั่น
ครับผม
แต่ว่าก็กลับบอกคือเอาได้จะบ่กลับนี่เนี่ยมาฮอดแล้วว่าบ่ได้กลับบอกมันก็บ่ถูก
โอ
มันเฮ็ดมันเสียกำลังใจเฮาซื่อๆเออพอ
้ มันเสียกำลังใจ <laughs> ถ้าเกิดไม่กลับเนี่ย
พอเฮาเฮ็ดไปแล้วนะบ่เข้าบ่เข้าอยู่เฮาเฮ็ดตรงไว้ให้ซื่อ
ครับ
ผู้ใดก็ซื้อเอาก็เลยกลับบอก
อืม
หมายความว่าเลขไว้แล้ว
ไหนยกให้ลูกดูหน่อยพ่อ
คันเฮาบ่กลับบ่ถูกบาดนี้
ยก นี่นี่นี่ของพ่อนี่ยกเลย ยกยกมาทางนี้เลยครับพ่อ
คันว่าบ่ถูกแล้วมัน
มันเสียกำลังใจป่ะ
มันเสียกำลังใจผู้เฮ็ด
โอ้
มันบ่อยากมันบ่อยากเฮ็ดทำที่ทำลากนี่คือเฮ็ดเฮ็ดเที่ยวเดียวคือแล้วนี่เฮ็ดเรื่อง
เอาเอาพอพอยกสูงสูงเออยกอ่านิ่งๆนะพ่อนะ ให้ เอฟ ซี แคปไว้นะครับผม
นะ
เฮ็ดแล้วต้องถืกติพ่อ
คือมันใจเจ้าของนี่จังค่อยเขียนออกมาไว้เลขบ่แม่นว่าเฮาสิเดาๆมันรุ่นมาดูดิ
เออ โอ้มันมีที่มาที่ไปนะพ่อเนาะ
เออ เพราะว่าเฮาก็ต้อง เฮ็ดมานี่ จนร้อนจนแหลกเรา มันก็สิเป็นสิมาของงวดเจ้าเฮาคงจักอยู่ว่าเลขตัวตัวมันอยู่มันเฮารู้จักอยู่แล้ว
ครับ
อืมแต่ว่าตัวคู่มันสำคัญแต่ว่าตัวคู่เฮาได้จับถือว่าลางเทื่อมันก็เป็นหลักสิบก็ได้คือเลขมันมานำกันมันเป็นได้คู่หลักมันนึงบอกหมู่อยู่
อื
อืม
ม
แต่มันก็ว่าเลข